สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าววัจเงินพาเที่ยวนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่วัดสมานนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวภายในวัดกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณภายในวัดสมานแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศบริเวณวัดสมานรัตนารามนะครับ ซึ่งวัดสมานก็ถือว่าเป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับสำหรับภายในวัดนี้ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายจุดนะครับสำหรับจุดแรกก็จะพาเพื่อนๆไปกราบไหว้ขอพรพระพิฆเนศปางเสวยสุของค์ใหญ่ที่สุดในโลกก่อนนะครับ ตรงนี้ก็คือพระพิฆเนศปางเสวยสุขนะครับ ซึ่งเป็นพระพิฆเนศปางเสวยสุของค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งจะประดิษฐานอยู่บริเวณริมแม่น้ำบางปะกงนะครับ พระพิฆเนศก็เป็นเทพเจ้าแห่งความรู้และความสำเร็จนะครับ ท่านใดที่ได้มากราบไหว้ขอพรก็มักจะประสบความสำเร็จสมดังปรารถนานะครับ ซึ่งไม่ว่าจะขอในเรื่องของการเรียนการงานการเงินและก็เรื่องความรักนะครับ รวมทั้งช่วยปัดเป่าอุปสรรคต่างๆให้หายไปนะครับ ซึ่งก็มักจะสมหวังดังปรารถนานะครับ ตอนนี้เราก็ได้ดอกไม้ธูปเทียนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้องค์พระพิฆเนศกันครับ ซึ่งวันนี้ก็ถือว่ามีผู้คนมากราบไหว้ขอพรเยอะมากครับ มีผู้คนหลั่งไหลมากราบไหว้ขอพรอย่างมหาศาลเลยครับ บริเวณนี้ก็สามารถที่จะนำทองคำเปลวมาปิดกับองค์พระพิฆเนศได้นะครับ หลังจากไหว้พระพิฆเนศปางเสวยสุขแล้ว ก็อย่าลืมไปกระซิบกับหูหนูมุสิกะนะครับ ซึ่งเป็นบริวารขององค์พระพิฆเนศซึ่งหนูมุสิกะก็จะนำความที่เราได้กระซิบบอกนั้น ไปบอกกับองค์พระพิฆเนศให้ทราบนะครับ บริเวณด้านข้างองค์พระพิฆเนศปางเสวยสุข ก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระพิฆเนศปางปาฏิหาริย์หนึ่งร้อยแปดกรนะครับ ซึ่งมีความเชื่อว่าท่านใดได้มากราบไหว้ขอพร พระพิฆเนศปางปาฏิหาริย์หนึ่งร้อยแปดกร ความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วทันใจนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวเราเดินไปชมพญานาคคู่นะครับ ซึ่งเป็นพญานาคที่ประดิษฐานอยู่บริเวณริมแม่น้ำบางปะกงนะครับ นี่ครับ บริเวณด้านหน้าผมนี้ก็คือองค์พญานาคสององค์นะครับ ซึ่งอยู่บริเวณริมแม่น้ำบางปะกง จุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่มีวิวที่สวยงามมากครับ บวกกับองค์พญานาคนี้ก็มีสีสันสดใสนะครับ ซึ่งเป็นมุมที่เหมาะสำหรับการถ่ายรูปมากครับ ลักษณะเหมือนกับพญานาคคู่กำลังเล่นน้ำอยู่ในแม่น้ำบางปะกงเลยนะครับ งดงามมากครับ ตรงนี้ก็คือจุดกราบไหว้ขอพรองค์พญานาคนะครับ แล้วก็บริเวณด้านหน้าผมนี่ก็คือพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานอยู่บริเวณแม่น้ำบางปะกงนะครับ ซึ่งจะอยู่บริเวณกลางน้ำนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวเราไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ไปไหว้หลวงพ่อโตกันต่อนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ ตรงนี้ก็คือสถานที่ประดิษฐานขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ซึ่งองค์ท้าวเวสสุวรรณก็จะเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะครับ ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับ ผู้คนก็จะนิยมมาขอเรื่องโชคลาภเรื่องทรัพย์สินเงินทองนะครับบริเวณตรงจุดที่ไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณนี้ก็จะมีธูปสี่เหลี่ยมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาขอโชคลาภกันครับ ต่อไปก็เดี๋ยวเราไปไหว้หลวงพ่อโตที่อุโบสถหลังเก่าของวัดกันนะครับ ตรงนี้ก็คืออุโบสถหลังเก่าของวัดนะครับ ซึ่งด้านหน้าอุโบสถก็จะเป็นที่ประดิษฐานขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในอุโบสถกันครับ บริเวณด้านในก็จะเป็นที่ประดิษฐานของ องค์หลวงพ่อโตนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ที่มีอายุ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ปีนะครับ ซึ่งหลวงพ่อโตก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ และมีความเก่าแก่มากนะครับ โดยผู้คนจะนิยมมาขอพรในเรื่องของการงานการเงินเพื่อให้เจริญเติบโต ได้สำเร็จสมดังปรารถนานะครับ ภายในวัดนี้ก็จะมีจุดที่ให้อาหารสัตว์เลี้ยงหลายจุดเลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อที่ให้อาหารปลานะครับ ซึ่งจะให้ปลาดูดนมจากจุกนมนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นบ่อปลาคาร์ฟนะครับ เดี๋ยวเรามาให้อาหารปลากันครับ จุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่เราสามารถที่จะให้อาหารปลาได้แบบใกล้ชิดเลยนะครับ ถ้าเราไปวัดอื่นนี่ก็จะเจอปลาสวายนะครับ แต่ว่ามาที่วัดสมานนี้นะครับ ก็จะเจอปลาคาร์ฟนะครับ ให้ให้ปลาคาร์ฟกินอาหารทางจุกนมนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ให้อาหารเมแคสนะครับ นี่ครับ โอ้น่ารักมากเลยครับ ถ้าพาเด็กๆมาเที่ยวนี้เหมาะมากเลยครับ เด็กๆคงจะชอบครับ ตรงนี้ก็คือที่ให้อาหารแพะนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ